สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าสายๆ วันนี้ไปซื้อของนะครับแม่ๆ เตรียมตัวทำต่อเติมครัวทำครัว ตรงนี้จะเป็นครัวภายใน รอติดตามมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ เมื่อวานนี้กะบ่ได้ไปไสเด้อครับเด้อ เมื่อวานนี้คือเฮ็ดงาน คือน้ำมันเซาะกำแพง กำแพงถล่ม ฝนตกแรงมาก เมื่อคืนก็ฝนตกแรงนะครับ ถล่มคักถล่มแน่แม่เอ้ย เมื่อวานนี่ครับ บ่แม่นว่าลูกชายหายตัวไปไสเด้ กำแพงถล่มจะว่านั่งไห้พู้นล่ะวะ เหลือใจ เหลือใจนำฝนครับแม่ๆ แต่ก็ซ่าง สู้เท่านั้นตั่ว เราได้เฮ็ดแล้ว มันเฮ็ดผิดช่วง มันเฮ็ดบ่ทัน มันเข้าหน้าฝนก่อน ตรงนี้ก็จะทำเป็น เดี๋ยวไปซื้อเสา ซื้อเสาตรงนี้นะครับ ซื้อเสามา เสา เหล็กสังกะสี อันนี้รอให้ดินมันแน่นอีกนะ ก่ออิฐก็พร้อมกันครับแม่ๆ เมื่อวาน เดี๋ยวไปซื้อของมา มาก่อต่อ เอาคือเร็วแท้วะ โปะโปะโปะไว้แล้วก็จั่งสาบแม่นบ่
ฮะ
หรือว่าถ้าให้มันแข็งๆ แห้งๆ ก่อนจั่ง
ถ้ามันแข็งแล้วเราปาดแล้วเราก็แต่งหน้า แล้วก็ปั่น
อาเฮ็ดไปเฮ็ดว่าซั่น เมื่อวานบ่ได้ถ่ายฮอดคลิปครับแม่ๆ เอ้ย กำแพงก็ถล่มอีกแล้ว น้องมานะก็บ่มีกำลังใจเมื่อวานนี้ครับแม่ๆ นั่งไห้เงือกอยู่ เหลือใจเว้ย ฝนตกแฮงอีหลี
ประมาณศอกครึ่งนี่แหละทอม ตัวนี้ มันศอกครึ่งนี่แหละ
อีกศอกครึ่ง
ศอกครึ่งกับฝั่งทางพุ่น พอดีสามศอก
เนี่ย พี่น้องเอ้ยแม่ๆเอ้ยจักอิหยังตอดดอก บวมเบิด มือบวมเบิด
ใครแต่เมื่อวานเฮ็ดได้
ฮะ
ใครแต่เมื่อวานถมอันนั้นทันหวะคันถมบ่ทันก็คือสิลงไปอีกแล้ว
ใครนี้ เมื่อวานนี้ถ้าถมบ่ทันถ้าบ่เฮ็ดเมื่อวานนี้
เมื่อคืนก็ฝนแฮง
ห่วยเอาจนว่าน้องมานะนี่บ่อยากกันพู้นแหล้วแม่ๆนั่งสั่งเอาว่าซั้นแหล้ว ก่อกับก่ออิฐก่อหยังช่วยกันว่าซั้นมื้อวาน
เมื่อคืนนี่โอ้ เมื่อวานก็คือเร่งก่อเร่งถมเร่งนั่นเร่งนี่ทุกอย่างบ่ได้ถ่ายฮอดคลิปอัปเดต
ได้ถ่ายคลิปมีแต่คนยากครับแม่ๆใครแหน่มื้อนี้มื้อคืนนี้ก็ตกแรงแต่ว่าดีนะแก้สถานการณ์ไว้แล้ว
เดี๋ยวต้องส่งของบ่
โอ้ๆ
ถ้าเถิกมาเด้อ
สู้อยู่เด้อ สัญญาสิบ่ยอมแพ้ อย่าลืมนะครับแม่ๆนะครับ เดือนนี้น้องมานะมีงานรับเชิญอีก1เดือนนะครับแม่ๆเป็นจั่งใดปู่
ดี
ทำงานหนักเลยเมื่อวานเป็นจั่งใด
อืมไงล่ะ
เหลือใจบ่
อืม
สุดไปเบิดแม่ๆเราเฮ็ดบ่ทัน มันมาแรงเกินไปฝนนั่นน่ะ
มันฝนมันตก
ฝนมันตก
พร้อม รถดินก็เข้าบ่ได้ รถดินเข้าได้ก็บ่มีปัญหาดอก
แม่น
รถดินเข้าบ่ได้
แล้วไป
เล็กอีหยัง
ไปสั่งเสาประมาณเท่าใด
2,240 บาท
เออ เสาสองต้น เขามาส่งแม่นบ่
เขามาส่งแต่ว่าเสาที่เขารอไว้นะจะเหลือหรือบ่เหลือก็บ่รู้แล้วบัดนี้เขาบอกว่าถ้ามันเหลือก็เขาก็จะเอามาส่ง แล้วถ้ามันบ่เหลือเขาก็จะได้รอไว้220 บาท
กะจางตำเจ้าเพชรไป ตกคักตกแน่
ขนทรายซอยเขาปะ
เมื่อคืนนี้ก็ตก คิดหนักอยู่ <laughs>
คือนานมาให้พอจอด
จัก เพื่อนในวงเล่าเขาเล่าน้องเลิกแฟน คุณยายกำลังเก็บบ้านแล้ว บ่มีคนว่างเมื่อวานนี้ เก็บไปเสื้อผ้าแล้วบ่ได้ใช้เอาไปให้ผู้เพิ่นที่บ่มีเอาไปใช้นะครับ นี่เสื้อผ้าหลาย เอาไปบริจาค โอ้
ของมันน่ะ สองถุง
มันสิบ่ได้ใช้แล้ว มันบ่ได้ใช้เก็บไปให้ผู้อื่นเลย บ่ได้ใช้แล้ว โอ้ เจ็บอีหลี บวมคักบวมแน่แท้ คลิปนี้ก็สิฝากไว้แค่นี้เด้อครับ ก่อนออกไปซื้อของนะครับ